ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ของการใช้แอปพลิเคชัน EdrawMind เราจะเรียนรู้การใช้งาน Fishbone Diagram ครับ ผังก้างปลา เวลาไปสืบค้นในการเรียนรู้คอนเทนต์นะครับ ไปที่คำว่า Fishbone Diagram คำนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลการเรียนรู้จำนวนมากนะครับ ในส่วนของ Fishbone Diagram สำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่นี้นะครับ EdrawMind ได้ทบทวนกันบ่อยๆ เพื่อคุ้นเคยกับชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ในเบื้องต้นเราทำความรู้จักก่อนว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้หลักๆ เขาก็จะมีหัวข้อใหญ่ หัวข้อรองนะครับ ที่เป็นหัวข้อหลักใหญ่หลักแล้วก็ย่อยครับ นี่เรียกว่าหัวข้อย่อยที่เป็น subtopic นะครับ เป็นชั้นๆลงไปคำสั่งพื้นฐานในการใช้งานก็คือถ้าต้องการหัวข้อใหญ่ๆ กด Enter นะครับ ถ้าต้องการหัวข้อที่เป็นลูกลึกลงไปก็กด Tab เมื่อเมื่อเราคลิกหัวข้อที่ต้องการหัวข้อย่อยให้กด Tab จะได้ระดับนี้ ถ้าต้องการระดับเดียวกันนี้ให้กด Enter เบื้องต้นเป็นแบบนี้แล้วก็รู้จักจอนะครับ ด้านบนเป็นแถบเครื่องมือ ด้านขวามือเป็นเครื่องมือในการ format ต่างๆ เช่นคำว่า format คือการจัดการรูปแบบนะครับ เช่นในส่วนนี้ต้องการจะใส่กรอบหรือใส่วงกลมแบบนี้ครับ จะอยู่ฝั่งขวามือรวมทั้งเรื่องของสีเรื่องของพื้นหลังนะครับ หรือรูปทรงที่เส้นไม่อยากให้ตรงนักก็มุมนี้เอฟเฟกต์แบบนี้ครับ ทีนี้ในการประยุกต์ใช้นะครับ เราจะเห็นว่าปลาหันหัวไปด้านซ้าย ซึ่งหลายท่านจะคุ้นชินครับกับการเรียนเรื่องของ Fishbone Diagram ที่ปลาหันไปด้านขวามือก็เปลี่ยน format ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นแบบ right แบบนี้นะครับ หัวก็จะหันไปด้านนี้ เพราะว่าตอนที่เราเรียนวิชาว่าด้วยการวิเคราะห์รากของปัญหาก็จะบอกว่าปัญหา แล้วมีรากเหง้าของปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามันปรับมันเปลี่ยนได้ ในการนำไปใช้งานครับ ก็จะมีตัวที่เรียกว่าธีมนะครับธีมก็คือรูปแบบหลักว่าอย่างนี้นะครับ รูปแบบหลักก็จะอยู่มุมนี้ครับ เราก็เลือกสีที่เราสอดคล้องกับกับบริบทของการนำเสนอว่าเราใช้สีอะไรสมมติเป็นบริษัทหรือองค์กรนะครับ หรือสีที่เกี่ยวข้องกับช่อง YouTube ช่องคลิปที่เราทำอยู่นะครับ สื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองครับเรียกว่าธีมนะครับอยู่ฝั่งนี้ แต่ละธีมก็สามารถที่จะเลือกสีชุดสีได้อีกนะครับ ก็อยู่ฝั่งขวามือเข้าไปอีก ในธีมเดียวกันนั้น แต่ว่าชุดสีครับ ทีนี้ในการใช้งานเราจะเริ่มต้นใช้แบบนี้นะครับ เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดแอปขึ้นมาก็เลือก blank template ที่เป็น fishbone diagram ครับ หลังจากนั้นก็จัดให้เขาหันไปด้านขวามือนิดหนึ่งนะครับ ปกติถ้าหันซ้ายหันขวาแบบนี้ก็หลักๆให้จำไว้อย่างนี้นะครับ ถ้ากรณีที่เราจะมีปัญหาเราย้อนกลับไปสู่รากของปัญหาให้หันไปแบบนี้ทิศนี้ แต่ถ้ากรณีเรามีปัญหาเรา ต้องการวิธีการก็จะหันไปฝั่งนี้ ก็คือ ปัญหานี้จะมี solution ทางเลือกอะไรบ้างอะไรบ้างที่เป็นไปได้ก็จะหันไปอีกฝั่งหนึ่ง เรียกว่า ถ้าเป็นภาษาที่ใช้ในการบริหารก็เรียกว่า ขออภัยนิดนึงครับ <laughs> ปรับผิดตัว ถ้าแบบนี้เรียกว่า how how ก็คืออย่างไรอย่างไร แต่ถ้าเป็นลักษณะหันไปฝั่งนี้จะเรียกว่า why why ก็คือทำไมถึงเกิดสิ่งนี้นะครับเอาละเราเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เราจะใส่ประเด็นปัญหาครับ ใส่หัวข้อ ที่เป็นปัญหานะครับ เช่นเรื่องของการ เรื่องของโครงการ ล่าช้า ครับคือระบุระบุตัวปัญหานะครับ โครงการที่เราดำเนินการล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนด หลังจากนั้นถ้าเราจะใส่ข้อมูลเราก็ดับเบิลคลิกครับ มันจะเป็นการเข้าไปแก้ไขนั่นเองนะครับ หรือไม่ดับเบิลคลิก ท่านเข้าไปแทรกบางอันก็คลิกเลือกแทรกแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าดับเบิลคลิกเขาจะเข้ามาแล้วคีย์ทับเข้าไปนะครับ ปัญหาเกิดจาก บุคลากร หรือว่าหรือว่า เราจะได้ยินเวลาใช้ทฤษฎีบริหารก็คือ man นะครับ ครับ ปัญหาเกิดจาก บางท่านก็ยัง ว่าด้วยงบประมาณอยู่นะครับ บางหน่วยงานก็ยังมีปัญหาจากงบประมาณ ไม่ไม่ได้บอกว่างบไม่พอ แต่เป็นเรื่องของการเบิกจ่ายหรือการจัดการนะครับ ก็เป็นเรื่องของ money ก็คีย์เข้าไปประมาณนี้นะครับ หรือเป็นเรื่องของวิธีการบริหารนะครับ การบริหาร management หลักๆ ถ้าที่เคยเห็นใช้เขาก็ใช้ก็ว่า method วิธีการนะครับ ทำประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ ลงรายละเอียดย่อยลึกด้วยการถามคำถามครับ โครงการล่าช้าเพราะคน ทำไมคนเรื่องอะไร ถามไปแบบนี้ครับ แล้วก็จะเข้ามาที่ บางทีคนก็เป็นเรื่องของความรู้ในการ บริหารนะครับ ความรู้ในเรื่องโครงการนั้นๆนะครับ หรือคนเป็นเรื่องของทักษะ หรือเป็นเรื่องของทัศนคติในในการขับเคลื่อนงาน บางงานบางงานก็เป็นงานที่ต้องทำงานกับประชาชน ทัศนคติที่เชื่อว่าประชาชนต้องได้รับกับทัศนคติที่เชื่อว่าประชาชนมีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของก็จะจะแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างนะครับ หรือเอ่อเป็นเรื่องของความเข้าใจนะครับ understand ก็จะถาม แล้วถามได้ต่อเองนะครับ เช่นทักษะเรื่องอะไร ถ้าจะลึกลงไปอีกก็กดแท็บครับ เช่นทักษะเรื่องการสื่อสารนะครับ ก็จะลึกลงไปได้อีก เมื่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะได้ปลาตัวใหญ่นะครับ ระหว่างทำไปประโยชน์ของแอปพลิเคชันในกลุ่มนี้ก็คือมันทำให้เราเกิดแนวคิดจินตนาการเห็นภาพรวม ใหญ่แยกย่อย แล้วก็โยงครับ อย่างเช่น หรือว่าเราเราขาดมิติการบริหารอะไร มันสามารถจะโยงกันได้ ในขณะเดียวกันตาเราก็มองมาเห็นหรือหรือเป็นเรื่องปัญหาความเข้าใจอะไรผิดหรือไม่นะครับทำให้โปรเจกต์มัน delay ออกไป เราทำไปด้วยแต่งภาพไปด้วยก็ได้ครับ เพื่อให้ใช้ในการพูดคุยคุยกับตัวเองหรือคุยกับทีมนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ fishbone diagram เมื่อเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะไปถึงขั้นการวิเคราะห์ครับ อย่างเช่นถ้า สาม เงื่อนไขนี้นะครับ หรืออาจจะมีประเด็นอื่นอีกนะครับ อย่างเช่นเรื่องของเอ่อเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ ก็จะพบเห็นว่าแล้วแต่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่หมายถึง material หรือ machine แล้วแต่โปรเจกต์นั้นนะครับ จากทั้งหมดนี้ที่ประชุมร่วมกันคิดหาเหตุปัจจัย อาจจะระบุว่ามันเกิดจากบุคลากรเป็นหลัก ฝั่งนี้มีไว้สำหรับแต่งครับ เป็นเมนปัญหาหลัก เราก็มาวิเคราะห์ต่ออยู่ที่ทัศนคติ ส่วนเรื่อง skill ก็อบรมให้แล้วก็ไม่เป็นปัญหาที่ประชุมนี่คือในช่วงของการประชุมนะครับ ทีนี้วิธีใช้งาน fishbone diagram ก็คือให้อ่านอ่านว่า เช่น การสื่อสารกับภาคีเครือทักษะการสื่อสารกับภาทักษะการสื่อสารกับภาคีเครือข่ายของบุคลากรไม่ชัดเจนมีผลต่อให้ถ้าอ่านแบบนี้ได้แปลว่ามันสอดคล้องมันเข้าใจว่าเป็นมาจากเส้นทางนี้ นี่คือวิธีอ่านเวลาอ่านดู คือทดสอบความคิดว่าไอ้ที่ระดมสมองกัน นะครับ อันไหนที่ยังใส่ประเด็นไม่ได้ให้ผมแนะนำเทคนิคให้โดย double click ไว้แบบนี้ครับ ให้เป็น floating topic floating topic แล้วก็เมื่อมันตกผลึกชัดเจนค่อยลากไป ค่อยลากไปต่อแขนงต่อขาที่เราคิดว่าน่าจะอยู่ที่หมวดบริหาร คือระหว่างระดมความคิดก็อย่าเพิ่งไปจัดหมวดหมู่ก็ได้เพื่อเพื่อไม่สลับซับซ้อนทางความคิดเกินไปนะครับ ให้ความคิดมัน flow พี่คิดว่าเรื่องอะไรสมมติประธานถามนะครับ พี่คิดว่าอะไร หัวหน้าฝ่ายท่านนั้นคิดว่าอะไรก็ double click double click เป็นการระดมสมอง นี่คือเทคนิคที่เขาใช้กันสำหรับแอปตัวนี้นะครับ เรียกว่า parking lot ก็คือเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาจัดหมวดหมู่ phase ถัดไปค่อยจัดหมวดหมู่ ก็คือค่อยลากมา ตัวนี้อาจจะอยู่เป็นลูกของตัวนี้เล็กลงไปอีกชั้นก็ได้ครับวันนี้ได้เทคนิคนี้เข้าไปด้วยนะครับ ใช้วิธีลากได้เลย ส่วน floating topic ให้ double click นะครับ ก็จะทำแบบนี้ กล่าวโดยสรุปสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เลือก template ที่ตัวเองจะใช้งานกับเรื่องนั้นๆ ซึ่งวันนี้แนะนำเรื่อง Fishbone หลังจากนั้นก็ key content เข้าไป ซึ่งก็มีกรอบคิดรองรับอยู่ก็อย่างเช่นถ้าคุยเรื่อง fishbone diagram เพื่อหาปัญหาก็จะเป็น root cause analysis ก็จะเป็นกรอบของ why why ทำไมทำไมทำไมถาม ห้า ชั้นแบบที่ญี่ปุ่นถามกัน การบริหารแบบสไตล์ญี่ปุ่นถามก็คือทำไมทำไม อย่าง communication ก็ยังไม่หยุดครับ communication อะไรก็กดแท็บคำตอบอาจจะอยู่ชั้นที่ สี่ ที่ ห้า นะครับหลังจากนั้นก็แต่งภาพให้สวยงามที่เราจะเอาไปใช้ อย่างเช่นคนเราก็เห็นรูปคน เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยขั้นสุดท้ายก็คือการเอาไปใช้งานจะเอาไปใช้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์หรือเป็นกราฟิก ซึ่งในในการเป็นกราฟิกก็เลือกได้ว่าจะเป็นไฟล์ประเภทไหนขึ้นอยู่กับปลายทาง เช่นถ้าจะเอาไปสำหรับการจัดพิมพ์ภาพใหญ่ๆนะครับ หรือไปทำ photobook นะครับ หรือประกอบหนังสือก็ขึ้นอยู่กับแอปแอปพลิเคชันถัดไปนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นการเลือกนะครับ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งก็เก็บ save ไฟล์ไว้ครับ save as เพื่อเก็บไฟล์นั้นไว้ใช้คำว่าเก็บไฟล์ไว้ใช้คือมันสามารถ edit ได้ ไปเป็นเรื่องอื่นเป็นเป็นผังแบบอื่นได้ครับ เป็นผังลักษณะของ structure อื่น เรียกว่า structure มุมนี้นะครับ ซึ่งเราก็ปรับเปลี่ยนได้นั่นเอง นี่คือความน่าสนใจของแอปพลิเคชัน EdrawMind ครับสรุปชื่อ ให้ท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ EdrawMind ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ครับ ติดตามคลิปกับผมทุกวันทุกเช้าทุกแล้วแต่เวลาที่ท่านสะดวกครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ท่านจะได้เรียนรู้ทั้งเครื่องมือบริหารที่แทรกอยู่ในคอนเทนต์ แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวแอปพลิเคชันเอง แล้วก็ระหว่างฟังไปเกิดไอเดียที่จะ apply ก็จะช่วยให้ท่านสนุกกับการทำงานกับชีวิตครับ นี่คือเครื่องมือการเรียนรู้เพื่อแบ่งปันกันและกันนะครับ แล้วพบกันเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีทุกท่านครับ